แล้วรอแล้วรอ ทำยังทำหน้าหลอกก่อนสอง
เนี่ยมันไม่เคยเหมือนคนปกติหรอก
40 วิเอา30 วิ
กราบ กราบ on วันไหนคนก็ชอบ
หรือไม่อ่อนคนก็ชอบ
คนจะไม่ได้ดูนะจ๊ะ ถ้าไม่ on แล้วคนจะชอบได้ยังไงเพราะคนไม่เห็น เป็นมนุษย์มากแบบร้ายกาจเทาๆดำๆตากแดดเยอะทำสวน
เออ เทาๆ เออไปทางดำเลยเหรอ อ๋อ ไม่ทากันแดดอะดิ
ลืมขอโทษทีครับ
เออ ไปเรื่อย
ไปเรื่อย
เออยังไง
สาระไม่มี
<laughs> เราเรียกว่าบทของเราเป็นพระเอกได้ไหม
พระร้าย
พระร้าย
พระเอกบวกตัวร้ายพระร้าย
เป็นพระร้ายเออ
ดีปะ
เออเออตัวละครแบบใหม่เออ
เฉียบ ไม่
ได้เฉียบมาก
เฉียบ
เออ
คลืบคลานแบบเงียบๆเหมือนงูพิษ
อ่า
มันจะลายเลื้อยเข้าไปค่อยๆเลื้อยเข้าไปไม่ค่อยรู้สึกตัวแล้ว
ค่อยๆเลื้อยไปแล้วก็ฉก อ่า ตายเลย
ตายเลย
อ่ะปุ๊บพิษแล่นเข้าปุ๊บสมมติฉกที่แขนพิษแล่นเข้าไปที่ไหน
หัวใจ
ไปหัวใจแล้วเราต้องรัดอะไรไม่ให้พิษแล่นเข้าหัวใจ
รัดหัวใจ เพราะว่ารัดไว้ตั้งแต่แรก
อ่ะ อ่า
พิษจะได้ไม่แล่นเข้าแต่เราตาย
อ่าโอเคอะไรอ่ะ
อะไรเล่นอะไรอ่ะ
สามารถโดดไปเล่นบทพ่อได้หรือจะยังไง
ผมดูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาบางทีแบบคุณพ่อวัยรุ่นไง
ใจร้ายอ่ะ
พ่อวัยรุ่น
พี่เท่าไหร่
นิดนึงแก่เธอปีสองปี
พี่เท่าไหร่
ไม่บอกหรอกอายุอ่ะ
ไม่บอกหรอกอายุ
มายังอันนี้มายังอันนี้มายัง
ยังไม่ตื่น
มี เหรออะไรไม่ตื่นฮะ
กล้าม
ออกกาโอเค
จะเห็นความแตกต่างจะเป็นนิวฟิล์มไง
อ่า เออ
เออ
นั่นไงยังไง
นั่นไหนยังไง
ฉันถามค่ะ
อ๋อ
อะไรวะ ต้อง
ช่วงที่ผ่านมาเราพักแล้วไง
เล่นเป็นคนอื่นตลอดอ่ะอ๋อแล้วพักยาวมาแล้วเนาะตั้งแต่โควิด
แรงมาก
อ่ะโควิดเธอมีงานเหรอเออเงิน
ไม่มี เพื่อที่บ้าน เราทำได้
เออ เพื่อแม่แพ้บ่ได้
เพื่อแม่แพ้บ่ได้
เออโอเค
ครับ
จบได้ละ